ตอนนี้หลวงปู่เดินมาด้านเหนือของวัด ด้านเหนือของวิหาร พุทธสถานวัดโป่งชัยครับ เพื่อมาดู น้ำ ที่แม่น้ำวัง แม่น้ำวังไหลผ่านตรงนี้ครับ ตอนนี้น้ำก็ ยังคงคงเดิมอยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ลองเดินมามีเมียก็เดินตามมาด้วย ครับน้ำในแม่น้ำก็ยังไม่ลด ยังล้น ล้นข้ามถนนอยู่ ล้นข้ามถนนท่วม พื้นที่การเกษตร ไร่ข้าวโพดสวนข้าวโพดของชาวบ้านสวนผักและสวนมะนาวของชาวบ้านอยู่ ครับ ตอนนี้กำลัง ก็กำลังท่วมอยู่เป็นวันที่สามแล้ว พวกหญ้าพวกพืชต่างๆก็เริ่ม มีกลิ่นกลิ่นเน่าแล้ว น้ำก็ยังไหลไหลมาเรื่อยๆ ซึ่งแม่น้ำวังเป็นแม่น้ำที่ ทอดยาวมาจากอำเภอวังเหนือ ทอดยาวมาจาก น้ำตกวังแก้วนู่นนะ อำเภอวังเหนือ ระยะทาง มาถึงมาถึงจุดนี้ก็ประมาณ แปดสิบกว่ากิโลเมตร แล้วก็จะไหลลงไปยัง อำเภอเมืองลำปาง และลงไปยังจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชร ลงแม่น้ำปิงรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป สถานการณ์น้ำก็ยังไม่ลดนะครับและคาดว่าเย็นนี้ก็อาจจะมีฝนตกลงมาซ้ำ เพิ่มเติมอีก เนื่องจากจะมีเมฆ ปกคลุมเต็มพื้นที่ ยังมืดครึ้มอยู่นะ เจ้าเหมียวเหมียวตามหลวงปู่มาทำไมครับ เจ้าสีทองกับสีเจ้าแม่ผสมสี ตามหลวงปู่มาทำไมครับ ตามหลวงปู่มาทำไมกันไปกลับเร็วกลับเร็ว กลับแล้วกลับแล้วเดินกลับแล้ว กลับแล้วเนอะกลับวัดกลับวัดกันไป เรื่องตามมาทำไมเนี่ย ตามมาดูน้ำด้วยเหรอ สีทองใหญ่ น้ำจะไหลทอดยาวไปเรื่อยๆตามแม่น้ำเนี่ย อันนี้ก็ไปลงไปถึงวัดโป่งชัยครับ ครับ มีข่าวรายงานอะไรให้ เอฟ ซี ได้รับทราบไหมครับ เจ้าวุ้นอ่อน <laughs> เจ้าวุ้นอ่อนรายงานไหมเอ้ยรายงานไหมนอนนะ อากาศเย็นดี ฝนตกชุ่มฉ่ำ น้ำมา ไม่ท่วม มากนัก นิดหน่อย พอได้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำทั่วกัน ชาวนาได้ประโยชน์ ชาวสวนเสียประโยชน์ กบเขียดปูปลาได้ประโยชน์ คนก็ได้ประโยชน์บางส่วน บางส่วนก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย เป็นธรรมดาของธรรมชาติ ครับสำหรับ คลิปวันนี้หลวงปู่ก็นำภาพ บรรยากาศ สถานการณ์น้ำโดยรอบพุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ ขออวยอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ ครับเด็กชายบุญมี ชายบุญมี ชายมีมาอ้อนหลวงปู่ตรงนี้เหรอครับ มาดักอ้อนหลวงปู่นี่เหรอครับ อาชายบุญมีอาชายบุญมีหน้าตาดีอ่ะหน้าตาดี หน้าตาดีรูปหล่อสีดำสนิท หุ่นดีนะ หุ่นดีนะ อาบุญทอง บุญทองขึ้นอยู่หลังคาแล้วครับ บุญทองขึ้นอยู่หลังคาบนต้นไม้ เอาลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงทางไหนลงทางไหน ถอยถอยหลังถอยหลังลง ลงได้ไหมลงได้ไหมคะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ทองลงมาแล้วบุญทอง ทองลงมาแล้วค่ะ ทองลงมาแล้วค่ะโอ๊ยโอ๊ยค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อยลงค่อยลง ตุ๊บ <laughs> ลงเก่งมาก ลงมาแล้ว